คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางการคำนวณตัวเลขจากสถิติหวยที่ออก ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ก่อนจะไปรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อรับชมแนวทางต่อไปครับ
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆแฟนๆช่อง แนวทางเลขเด็ดหวยดังงวดนี้นะครับผม วันนี้แอดก็นำแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ มาแบ่งปันอัปเดตให้กับเพื่อนๆแฟนๆทุกคนเลยนะครับ ลาวพัฒนานะครับ ประจำงวดวันที่ แปด มิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แนวทางของอาจารย์อ.น๊อตตี้นะครับ นะครับผมก็ได้ให้แนวทางกันมาแล้วนะครับ ของอาจารย์อ.น๊อตตี้ ก็ให้วิ่งเจ็ดกันมานะครับ เจ็ดเก้า เจ็ดหก เจ็ดสี่นะครับ รูดนะครับ รูดหนึ่ง หนึ่งแปด หนึ่งสอง แล้วก็หนึ่งเจ็ดนะครับ เม็ดเดียว อาจารย์ก็ให้เม็ดเดียวนะครับ ชุดสามตัว เจ็ดห้าเจ็ดนะครับ ชุดสองตัวเจ็ดห้านะครับ เจ็ดเก้า นะครับผมของอาจารย์ อ.น๊อตตี้นะครับ ครับก็ให้แนวทางมาเพียงเท่านี้นะครับ ลาวพัฒนาประจำวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ของอาจารย์อ.น๊อตตี้นะครับ ก็ให้ วิ่งเจ็ดนะครับ วิ่งเจ็ด มี เจ็ดเก้า จะเป็นเม็ดเดียวนะครับ ชุดนี้เจ็ดเก้า เป็นเลขเด่นเลยนะครับ เจ็ดหก เจ็ดสี่ เจ็ดสี่ จะเป็นชุดกัน ชุดกัน รูดหนึ่งนะครับ รูดหนึ่ง หนึ่งแปด หนึ่งสอง แล้วก็หนึ่งเจ็ดนะครับ เม็ดเดียวของอาจารย์อ.น๊อตตี้ให้ให้มาแล้วนะครับ ชุดสามตัว เจ็ดห้าเจ็ดนะครับ แล้วก็เจ็ดห้า นี่จะเป็นเลขเด่น นะครับผม แนวทางลาวพัฒนาประจำงวดวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของอาจารย์อ.น๊อตตี้ ก็ให้แนวทางกันมาเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอ ฝากแฟนๆทุกคนนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ให้กับช่อง แนวทางเลขเด็ดหวยดังงวดนี้ด้วยนะครับ จะได้หาแนวทางใหม่ๆมาอัปเดตแบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับ ครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ ขอตัวลากันเพียงเท่านี้นะครับ ครับแอดมินก็ขอให้ทุกท่านนะครับทุกคนเลยนะครับมีโชครับโชคกันทุกคนเลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
รับชมเสร็จแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อรับชมแนวทางต่อไป